หนังสือสมัยก่อน เขาเนี่ยไม่มีพิมพ์ใช่ไหม เวลาจะอุลามะสมัยก่อนต้องไปจ้างคนคัดสำเนา ผมอยากได้หนังสือเล่มนี้ สมัยนี้ไปร้านหนังสือมันมีพิมพ์เลย ผมซื้อหนังสือริจานกัชชีริจานนาจาชีซื้อหนังสืออะไรก็ได้มีพิมพ์สมัยก่อนผมจะเอาไงอ่ะ ก็ต้องพาไปร้านหาต้นฉบับเล่มหนึ่งจากผู้รู้ท่านหนึ่งเอาไปให้นักคัดลอกสำเนา ใช่ไหมคัดลอก ไอการคัดลอกเนี่ยมันมีโอกาสที่จะตกหล่นสูงหรือไม่สูง สูงคัดลอกหนังสือเป็นเล่มๆมีโอกาสที่จะตกหล่นไหมมีโอกาสที่จะคำหายไปไหมเพิ่มเติมบ้างไหมไอคนคัดเนี่ยอาจจะง่วงเหงาหานอนได้ไหมสระอาจจะหายไปบ้างไหมบางคำอาจจะหลุดไปบ้างไหม มันเป็นไปได้ มันไม่ใช่เรื่องน่าตกใจเลยเองก็ไม่เข้าใจ เขาบอกเขาต้องการจะสื่อว่าไอ้สำเนาที่มันถูกต้องมาถึงยุคเราจะบอกว่าไอ้สำเนาฉบับ A ที่อยู่ในหอสมุดของท่านอายะตุลลอฮ์มาราชีนาจาฟีถูกต้องสุดเลยเนี่ยเขาไม่กล้าพูดหรืออยู่ในหอสมุดแห่งชาติในกรุงเตหะรานหรืออยู่ในเมืองนายัฟหอสมุดในเมืองนายัฟหรือในหอสมุดในเมืองมาชัดเขาต้องการจะบอกว่าไอ้สำเนาที่ต้องการจะบอกมันถูกต้อง 100% เลยเนี่ย เราไม่กล้ายืนยันแต่ไม่ได้หมายความว่ามันไม่สามารถหาความจริงได้เพราะมันต้องนำมาตรวจสอบ ไอ้น้องเอ้ย เรียกน้องได้เพราะอายุน้องน้อยกว่าผมแน่นอน เขาทำยังไงเขาก็ไปเอา สำเนาหลายสำเนาเนี่ยมาวางเรียงกัน ในอดีตเนี่ยอุลามะเนี่ยเขาเอามาวางเรียงกันแล้วก็ดูว่า อันไหนที่มัน เหมือนกันเอาบรรทัดฐานนั้นเป็นหลักอันไหนที่ต่างกันก็ตัดมัน ทิ้งไปเพื่อหาสำเนาที่ถูกต้อง มันไม่ได้ยากอย่างที่เองคิดเลย ชีอะห์พังแล้ว แล้ววันนี้รู้ไหมเขาพิมพ์หนังสือกันเนี่ยเขาเอาสำเนาไม่รู้เท่าไหร่มาวางเรียงแล้วก็มีอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญด้านหะดีษด้านริจาลเนี่ยมาทำการตัดเฮีย ก็คือตรวจสอบสำเนาแล้วก็เอาสำเนาแต่ละสำเนามาวางเรียงกันแล้วก็ทำการตรวจสอบเป็นทีมเลย เป็นคณะตรวจสอบแล้วหลังจากนั้นวันนี้เขาพิมพ์ออกมาแล้วเนี่ยแหละเขาเรียกซอฮะฮะ ในภาษาหนังสือเขาใช้ว่าถูกตัดเฮียแล้วคือถูกตรวจสอบแล้ว